เอามาใช้เป็นหลักฐานในการนำสืบได้ครับโอเคนะครับต่อไปนักศึกษาครับมาตราที่หกร้อยห้าสิบสี่ ท่านนี้ให้คิดดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะอันนี้สำคัญมากเลยครับไม่ให้คิดดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปี นะฮะแต่ธนาคารคิดเกินได้นะไม่เป็นไรเพราะธนาคารนั้นอยู่ในข้อยกเว้นครับแต่ชาวบ้านนะชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปนะครับจะคิดดอกเบี้ยเกินกันร้อยละสิบห้าต่อปีเนี่ย ทำไม่ได้นะครับนะฮะถ้าในสัญญา กำหนดดอกเบี้ยเกิน กว่านั้นก็ให้ลดลงเป็นร้อยละสิบห้าต่อปี อันนี้เลิกนะขีดเส้นใต้เลยบอกห้ามใช้ไม่ใช้แล้วนะครับ ถ้าในสัญญากำหนดดอกเบี้ยเกินกว่านั้นก็ให้ลดลงเป็นร้อยละสิบห้าต่อปีอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้ นะจริงๆแล้วน่าจะลบออกด้วยซ้ำนะครับ ถามว่าทำไมใช้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้มันมีพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วก็มาแก้ไขสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ด้วยนะครับ ถ้ามีการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับจะจำคุก จำคุกตั้ง ไม่เกินสองปีนะครับปรับไม่เกินสองแสนหรือสี่แสนนะครับเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะครับ เอออาจารย์เข้ามาได้แล้วนะในมาตราสี่บอกว่า บุคคลใด ให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินหรือกระทำการใดๆอันมีลักษณะเป็นการอำพรางการให้กู้ยืมโดยมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับก็คือ นอกจากเรื่องของการคิดดอกเบี้ยเกินแล้วก็อาจจะมีการอำพรางอย่างเช่นให้เงินต้นน้อยกว่าน้อยกว่าที่เขากู้แต่เอาเงินต้นนั้นนะไปคิดในส่วนของดอกเบี้ยแทนอันนี้ก็ถือว่าคิดดอกเบี้ยเกินนะครับเพราะว่ามันอำพราง อย่างเช่นกู้เงินสองหมื่นนะครับแทนที่จะให้เขาสองหมื่น ก็ให้เขาไปสักหมื่นห้า แล้วก็บอกว่าคิดดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปี แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สิบห้าต่อปีนะครับเพราะว่าเขาได้เงินต้นไปแค่หมื่นห้า อีกห้าพันนั้นเอาไปเอาไปเพิ่มดอกเบี้ยที่มันอยู่นอกเหนือจากที่เขียนไว้เพราะว่าถ้าเขียนไว้เกินสิบห้าต่อปีเนี้ยจะผิดกฎหมายอันนี้ถือว่าเป็นลักษณะของการอำพรางอำพรางแต่ถ้าไม่อำพรางก็คือเขียนไปเลยร้อยละสามสิบต่อปีหรือร้อยละสิบห้าต่อเดือนเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะครับแล้วก็มีอยู่ในอนุหนึ่งบอกว่า อนุหนึ่งบอกว่า เออ เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับแล้วก็โทษให้เรากลับไปดูในวรรคแรกนะครับเขาบอกว่าจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นการคิดดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับ มันต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายตามกฎหมายเฉพาะก็คือพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราอันนี้หนูต้องปริ้นออกมานะครับแล้วก็ต้องเอาไปใช้ ทำข้อสอบด้วยนะครับ ถ้าเรียกดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปีเนี้ย มันจะลดลงเหลือร้อยละสิบห้าต่อปีไม่ได้แล้วนะครับตามมาตราที่หกห้าสี่เนี่ยไม่ได้หกห้าสี่บอกว่า ถ้าในสัญญากำหนดดอกเบี้ยเกินกว่านั้นก็ให้ลดลงเป็นร้อยละสิบห้าต่อปี อันนี้ทำไม่ได้ถามว่าทำไมทำไม่ได้อาจารย์ให้ขีดทิ้งเลยนะครับนะครับทำไม่ได้เพราะว่ามันไปไปขัดกับพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยครับเพราะว่า ถ้าเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ย มันติดคุกนะจำคุกถึงสองปีแล้วก็ปรับไม่เกินสองแสนบาทนะครับ นะ หรือ หรือปรับไม่เกินสองแสนบาทเพราะฉะนั้น การ มีโทษจำคุกแล้วก็โทษ หรือโทษปรับหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยถือว่ามันต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายมันจึงเป็นโมฆะตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับว่านิติกรรมใดนะต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย พ้นวิสัยขัดกับความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนิติกรรมนั้นเป็นโมฆะ เป็นโมฆะตามมาตราหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์นะครับเพราะอันนี้ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายคิดดอกเบี้ยร้อยละ ยี่สิบต่อปีแบบนี้มันเกินเกินร้อยละสิบห้ามันจึงต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายตาม มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งห้าศูนย์นะครับมันจึงเป็นโมฆะพอเป็นโมฆะดอกเบี้ยมีไหมครับดอกเบี้ยก็ไม่มีครับไม่มีดอกเบี้ยแต่เงินต้นมีไหมครับเงินต้นยังมีอยู่นะครับ เงินต้นยังมีอยู่ถ้ามีการทำหนังสือสัญญากู้ยืมก็ยังฟ้องเรียกเงินต้นคืนได้ครับแต่เรียกดอกเบี้ยไม่ได้ดอกเบี้ยก็จะเป็นโมฆะไป แล้วก็ถ้าเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับเกิดมีหลักฐาน อยู่ในหนังสือสัญญาเนี้ย ก็มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพศสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบนะครับลดลงมาเหลือร้อยละ สิบห้าต่อปีไม่ได้ครับโอเคนะครับจำให้ดีนะครับเออนักศึกษาต้องจำมาตราสี่ ของพรบนี้ อนุหนึ่งมาตราสี่วรรคแรกอนุหนึ่งแค่อนุหนึ่งพอนะครับอนุอื่นนะอนุสองอนุสามอนุสี่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องจำไม่ต้องเอามาเอามาแต่อนุหนึ่งก็คือวงเล็บหนึ่งแล้วก็วรรคหนึ่งก็คือ เอ่อ บรรทัดต้นประมาณสามบรรทัดแล้วก็อนุหนึ่งนะครับโอเคนะครับต่อไปนักศึกษาครับ มาตราสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือการคิดดอกเบี้ยในดอกเบี้ย